ฮัลโหล ฮัลโหล test test ทุกคน เอาล่ะ วันนี้เราก็มาพบกับ นิกกี้ Infinity Nikki อีกครั้งในคลิป เอ่อ เราจะมาทำคลิปเก็บวิมสตาร์ของเรา อันนี้จะต่อจาก อี พี ที่แล้วเลยนะ แต่ว่ามันจะมีบางดาวที่เราแบบว่าเผลอเก็บทั้งที่ไม่ใช่ของแบบภูสวนภูเขาก็คือ ถ้าทำตามคลิปนี้มันก็จะได้ครบนั่นแหละ แต่แบบมันจะมั่วๆนิดนึง เพราะเราก็เก็บตามที่เราเห็นแล้วเราก็อัดเรื่อยๆมา โอเค เราถ่ายรูปสักรูปก่อน นี่ มันจะเลยซากมานิดนึง เราขึ้นปีนภูเขามา เราต้องสู้กับ monster ไป นี่ อันต่อไปจะอยู่บนหลังคาของ เอ่อ สมาคมสตาร์ลิสเนี่ย ตามแผนที่เลย แต่ว่าจะอยู่ข้างบน เราจะอ้อมไปขึ้นข้างหลังกันก่อน ขึ้นตามนี้ก็ได้หรือว่าจะขึ้นร่มอีกอันนึงก็ได้ ไปได้หมด แล้วก็จะมีกล่องอีกอันนึง กล่องนี้มันจะได้ชุด นี่ แล้วก็ โอเค แล้วเราก็จะไปอันต่อไปเลยแล้วก็วิ่งต่อไปเรื่อยๆเลยนะ มันจะมีอีกอันหนึ่ง อยู่ข้างบน ลูกโป่งอันนี้สามารถกระโดดแล้วก็นี่ มันก็จะมีอันต่อไปอยู่ใกล้ๆ น้องจะอยู่ข้างล่าง วิมสตาร์นี้ก็จะให้เราแบบว่าหาอะไรก็ได้ หาอะไรก็ได้ที่เป็นรูปดาว อย่างอันนี้มันจะเป็นดาวที่เป็นภาพวาดฝาผนัง แต่ว่าอันอื่นมันก็จะเป็นอะไรก็ได้ที่เป็นรูปทรงดาวได้หมดเลย อีกที่หนึ่งจะเป็นเรือนกระจก อยู่ใกล้กับเสาวาร์ปเลย เสาวาร์ปแรกอะ เสาวาร์ปในเมืองฟลอร่า เราแค่ต้องลากกล่องเท่านั้นเอง ไป ลากเลย แค่นี้เราก็จะได้แล้ว วิมสตาร์นี้จะเป็นเกมหาดาว อีกแล้ว จะอยู่ตรงนี้ ริมแม่น้ำ ก็ เอ่อ รู้สึกว่าดาวจะอยู่ นี่นี่นี่ ดาวจะเป็นร่ม เห็นไหมเนี่ย จะเป็นรูปดาว เอาให้ดูนี่ แล้วเราก็จะได้อีกอันหนึ่งอันต่อไปของเราจะเป็นมินิเกม ก็คือมันจะเป็นคล้ายๆกับลูกบาศก์อยู่ตามแมป อันต่อไปของเราอยู่บนบ้าน ตรงริมชายหาดเลยเดินเข้ามา เราจะต้องข้ามสะพานดาวเมื่อกี้มาก่อน อันนี้จะเป็นเกมเหมือนเดิมก็คือให้หาอะไรก็ตามที่เป็นรูปร่างดาว รู้สึกว่าจะเป็นดอกไม้หรือเปล่าคะนี่ ไม่ใช่ดอกไม้ นี่ บางครั้งมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ ก็อีกอันจะเป็นบ้านถัดกันเลย อันนี้สองดาวนี้จะติดกัน อันนี้จะต้องใช้ เอ่อ ชุด ชุดชำระ ก็คือชุดโจมตีของเรา มันอยู่ในนี้ ในแผนที่จะเป็นบ้านข้างกัน ก็คือโจมตีไปเลย ได้แล้วอีกอันนึง ไปต่อ อีกอันนึงจะเป็นอยู่คฤหาสน์นายก เทศมนตรีของเรา มันจะอยู่บนหลังคาน่ะนะ เห็นไหม ให้เราปีนขึ้นไปข้างบน ยาก เออ แวะกล่องนิดนึง <laughs> ตรงนี้จะมีอีกอันนึง เดี๋ยวให้โมโมดูก่อน นั่นข้างบน แผนที่ก็คือจะอยู่หลังบ้านนายก ได้อีกแล้ว แบบนึงนะ เอ่อ อันนี้เป็น เป็น เป็นล้อรถ เป็นล้อรถ เออ ต้องตาดีนิดนึงเกมพวกนี้ บางอันก็เนียนเกิน กลับเข้ามาในเมืองอีกครั้งเราลืมอันนี้ไปนิดนึง อยู่ใต้ ใต้ร้านค้าที่ใหญ่เนี่ย นี่เลย จะมีโรงแรมหนึ่งที่มีรูปปั้นนกอยู่ข้างบน หาทางขึ้นก่อน โอเค นี่นี่ มันอยู่ข้างบน แต่น้องเป็นสัตว์ จะต้องเตรียมชุดมาด้วย ละมุนละมอม ได้แล้วอีกอันหนึ่ง ทีนี้เราก็วนกลับมาทำ quest ในเมือง ก็คือ quest ต่อจากอันแรกเราจะได้กระดาษมา แล้วน้องเนี่ยก็คือเหมือนให้เราไปซ่อมกระดาษ เราก็ทำ quest ต่อเลย เราต้องใช้ขนตาม quest อะ มันคือมันต้องใช้ขนของ น้องหมา อันหนึ่ง
Whoa, this is some stretchy floof yarn.
เข้า cutscene ใน cutscene นี้เราจะ
Hey, Nikki, now you can make wishes.
ได้วิมสตาร์เลย
Yeah, Miss Nikki, your wish is sure to come true.
บ้านหลังนี้มันจะมีดาวอยู่ตรงร่ม เกมนี้รู้สึกว่าจะ วิ่งไล่ดาวนะ โอเคลำบาก ไป เริ่มกันเลย วิ่ง วิ่ง ดาวอยู่ข้างหน้า เอ่อ จะอยู่สึอยู่ข้างๆบ้านเมื่อกี้เลยนะ จะเป็นด้านหน้าตรงถนน จะเป็นเกมหาดาวอีกแล้ว อ๋อ ดาวอยู่ ดาวอยู่ตรงป้าย จำได้อยู่ อันนี้เราจะเริ่มมาข้างนอกกันแล้ว ดาวจะอยู่บน ซากเก่า เราจะไปเอาตรงเสากันก่อน แล้วเมื่อเราหันกลับไปเนี่ย มันจะมีอันนึงอยู่ใกล้ๆกัน อันนี้จะต้องใช้ชุดจับแมลงนะ ใครไม่มีให้ไปคราฟก่อน ชุดจับ โอเค เล็งที่ได้แล้วก็กระโดดแล้วก็ อ้าว พลาด รอให้มันเข้ามาใกล้แล้วก็กระโดด นี่ กดคลิกกลางอากาศเลยมันจะได้ เราก็ ไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยว อี พี หน้าเราจะไปนอกเมืองกัน เราจะเริ่มเริ่มไล่เก็บ อ่า จากนอกเมืองตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆ เราจะไม่แบบเก็บทีเดียวครบ เออ เล่นตามเนื้อเรื่องไปเลย เอาล่ะ ปิดคลิปหน่อย จะถ่ายรูปก่อนจากกัน ใน อี พี นี้ถามว่าทำไมถึงทิ้งนาน เออ อืม มัวแต่เล่น ไอ ดี หลัก อันนี้ <laughs> ติดเกมนี่แหละ ไหนดูซินิกกี้หันหน้ากล้องหน่อย เอาหนึ่ง เอาไม่เอาไม่เอาท่านี้ดีกว่า หนึ่ง สอง สาม อีกสักรูป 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 เออ ทำไมอ่ะ เดี๋ยวลองใช้กล้องที่มันมีดิ ไม่เอา เพราะอันนี้บัง หนึ่ง โอ้ย เห็นออกมาด้วย หนึ่ง สอง สาม บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย